หลังจากการซ่อมเรียบร้อยครับนี่ครับชุดนอนนา เรามาลองให้ดูนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ จะเป็นสวิตช์นะครับเปิด on ตัวนี้เป็นตัวปรับคาร์บูเรเตอร์นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมเครื่องติดแล้วมันไม่ต้องผมไม่ดึงโช้คแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆที่แบบ ก้าวแรงขึ้นไปเลยนะครับต้องดึงโช้คทุกครั้งเพราะว่ามันต้องการน้ำมันมากหน่อย เดี๋ยวเรามาลองกันครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นสวิตช์นะครับเปิด on ตัวนี้เป็นตัวปรับคาร์บูเรเตอร์นะครับ อันนี้ผมเครื่องติดแล้วมันไม่ต้องผมไม่ดึงโช้คแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆที่แบบ ก้าวแรงขึ้นไปเลยนะครับต้องดึงโช้คทุกครั้งเพราะว่ามันต้องการน้ำมันมากหน่อย เดี๋ยวเรามาลองกันครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดบอสเนี่ยในบ้านบอสต้องเปิดข้างนอก